เดินหน้าแล้วห้ามถอย
ปฏิบัติ
ไปเรื่อยๆครึ่งทางแล้วหมิว ลืมตาด้วยอย่าหลับตา
เอาละพักพวกไปต่อ
เร็วแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
หลังจากมาตกหมายนี้ปลาเข้าไหม
กินดีว่ามากินดีใช่
เนาะ กินดีนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซ้ำน้องหมิวนะครับหลังจากที่โดนเขียนไปเต็มหน้าเลย วันนี้เขาบอกว่าเขาเอาจริงใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะเอาอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่เบ็ดละนั่นก็คืออะไร
แห่ค่ะ
<laughs> เราจะใช้แหเลยนะครับวันนี้ ในเมื่อหมิวตกปลาไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ทอดแหเลยครับหมิวทอดเองไหม
จากแผลที่เอามาแล้วคงจะไม่ใช่หมิวทอดแล้วแหละ
สายใหญ่มากนะ
โอ้ดูดิเนี่ย
เดี๋ยวให้น้าเนนแล้วกัน เหยื่อนะครับที่เราเตรียมมานั่นก็คือขนมปังไผ่เขียวนะครับเราผสมไว้จากที่บ้านแล้วอ่ะหมิวเอาไปอ่อยไป
หนูก็เดินข้างบนใช่ป่ะพี่ดาว
เดี๋ยวดูครับวันนี้ทอดแหจะได้ปลาอะไรบ้าง
แล้วเห็นป่ะที่มันมีแอ่งตรงนั้นคือมาไกลอยู่
เรากำแน่นๆนะครับเพราะว่าน้ำมันไหล
เดินไม่ได้ตรงเนี้ย
มาลุ้นกันครับ FC หมายแรกครับหน้าประตูน้ำไหลครับ นี่ขึ้นแหแบบแหไทยเลยครับ
เพราะว่าหว่านแหแบบฝรั่งไม่เป็น
ไม่เป็นนะ มาลุ้นกันครับ FC สวย โอ้โหเอาไปเลย
แหโคตรหนัก
<laughs> เอาไปเลย10 คะแนน เฮ้ยน้ำลึกไหมเนี่ยแหไม่ลงเหรอ น้ำไม่ลึกครับวันนี้น้ำลงเฮ้ยจริงเหรอ
เรียบร้อย ติด
ปลาเหรอ
ติด ติดหิน
หนักเลยเหรอเฮ้ยปลาโดดบานเลยปลาโดดบานเลย
ลางสังหรณ์ลางสังหรณ์เอ้ยลงได้ผมลงได้
ไม่ได้นะเนน
ผมลงได้เชื่อผมดิ
เดี๋ยวอ่ะหมิวสร้อยเส้นเนี้ย จะเป็นของลุงหรือของหมิวอ่ะคุยก่อน ฮะ แบ่งกัน <laughs> โอ้โห มอบสมบัติซะแล้ว ลงข้างๆพอนะอย่าว่ายไปตรงกลางนะ นะครับ <laughs> ชุดพร้อมครับ พอรู้ว่าคอนเทนต์ทอดแหนี่ยกมือไหว้ด้วยครับ นะFC ห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แต่นันเนนเขายืนยันนะครับว่าเขาเป็นลูกแม่น้ำนะครับ โอเคโอเค ไปไหนแล้ว เฮ้ยมีฟอง
ปลาช่อนด้วย
เฮ้ย นันเนน กลับมาก่อนกลับมาก่อน <laughs> นานจังอะ
เนน พี่น้อง พี่น้องตกปลาเลยน้องไม่น้องไม่แข็งอ่ะ
มันก็พอเป็นแต่ว่า
จะหลุดแล้วอีกนิดเดียว
ล่ะ
ไม่ป่า
เฮ้ยเป็นฝูงครับเป็นฝูงครับ หางแดง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ปากแรกคุ้มเลยครับ ลงน้ำก็คุ้มเลย โอ้โห FC เราไม่เคยทอดแหได้เยอะขนาดนี้เลยนะ โอ้โหนี่แบบเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่า20แน่ โอ้โหไผ่เขียวจินนามณีครับ มาทั้งฝูงครับ ปากแรกก็บันเทิงเลยครับ
ครับ
ทอดกรอบนะ
ทอดกรอบนะโหอร่อยมาก
เนี่ยทอดได้เลยเนี่ยได้มื้อหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้จานหนึ่งเลย
เรากลับไปทำอาหารต่อ
30 38ตัวพี่ตั้ม
38ตัว โอ้โห38ตัวครับปากเดียว โอ้ได้เรื่องเลย
แต่บางตัวตรงห่างมีรอยกัดด้วย
เหรอ
เห็น
ใช่ใช่ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันมีกระสูบมีชะโดมีทุกอย่าง อ่ะปากที่สองครับนี่ฝั่งนู้นบ้างครับ ได้เรื่องเลย ปลาตรงนี้มันชอบไผ่เขียวจินนามณีครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปทอดฝั่งนั้นหมิวก็ต้องข้ามไปด้วย <laughs> หมิว
หนูกลัว
ถ้าเรากลัวเราก้มต่ำเลย ให้ศูนย์มันอยู่ต่ำๆไว้ก้มต่ำนั่ง คานไปคานไป
พี่ตั้มมันไม่มีอะไรกั้นหนูมองไม่ได้อะ
ไปมองทำไมแล้วมองนี่เดินให้ตรงทาง <laughs> เดินให้ตรงทาง คานแบบรอดอหมิว
เฮ้ยพี่ตั้ม
<laughs> มันโยกอะหมิว ถอยมาทำไมอย่าถอยเดินหน้าแล้วห้ามถอย
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
เดินหน้าแล้วห้ามถอย เดินหน้าแล้วห้ามถอย
ปฏิบัติ
ไปเรื่อยๆครึ่งทางแล้วหมิว ลืมตาด้วยอย่าหลับตา
เอาละพักพวกไปต่อ
เร็วเร็ว เร็ว ไม่ได้แกล้งเอาเดินไปนั่นเอนจี้ไปแล้วอุ้ยสั่น เร็ว29มิวหมอบเลยหมอบเลย เร็วเร็วเอาร้องไห้แล้ว จะถึงแล้วหมิวเร็วๆอีกนิดนิดเดียวเร็วๆมันโยกอ่ะหมิวเร็วๆดิ เย้ ไหนหันมาดูหน่อย
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ
ร้องไห้เลย
่ ฉันทำ
ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยครับโอ้ ปากที่สองครับปากที่สองปากที่สองครับโอ้ยสวยงามนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มีปลาหรือเปล่าครับมีปลาหรือเปล่า ไม่มีโดดเลย ลงน้ำอีกแล้ว
ปลาไปไหนกันวะ
ปลาไหนหมด ปลาไปหมดแล้ว ติดกิ่งไม้ครับปากนี้
ปลาดำ
เฮ้ยปากกาดำ เออ <laughs> นิ้ว ปากนี้ได้ของหายากครับนี่ ปากกาดำนะ
ปากกาดำมันคือปลายี่สกเหรอ
ปลา ปลาดำหรือว่าปลา
แล้ว
โอ้แจ๋วเลย
มันกินได้ปะ
ได้ดิทำลาบโคตรอร่อย
กินได้ทำลาบครับนี่ครับเป็นไงอันนี้จับครั้งแรกเลยใช่ไหมเหมือนช็อกเกอร์ป่ะ ดูปากดิหมิว
ปลาที่งวดนั้นมาแล้วหมิวเจอแล้วหมิวที่ถามว่ามันคือปลาอะไรอ่ะ
อ่าฮะใช่จริงๆมันก็ตระกูลเดียวกับพวกอะไรอ่ะพวกปลาสร้อยปลาอะไรเงี้ยเนาะ
ปลายี่สกปลาปลาอะไรพวกนี้แหละใช่
ทรงประมาณนี้ แต่เพียงแต่ว่ามันสีดำ
ใช่
นั่นเองบอกว่าโซนฝั่งขวานะครับน้ำมันจะค่อนข้างลึกนะครับมันเลยทำให้ปลาตะเพียนเนี่ยมันจะมาอยู่ฝั่งซ้ายซะส่วนใหญ่นะฮะเดี๋ยวจะลองฝั่งซ้ายนี่อีกสักปากหนึ่งแล้วเดี๋ยวปากที่สี่จะไปตรงน้ำเชี่ยวเลยเพราะว่า ชาวบ้านบอกว่าโยนตรงกลางจะไม่ติดอะไร ฟาร์มโอ้โหไว้ใจได้ครับเรื่องทอดแห
หมดแรงจะมา
<laughs> อันนี้ปากที่เท่าไหร่3เขาบอกหมดแรงจะขว้างแล้ว คือวันนี้โชคดีอย่างนะครับน้ำมันจะไม่ลึกมากนะครับนั่นเนนบอกว่าน้ำมันก็แบบท่วมหัวไม่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ปกติหมายนี้ก็ไม่ควรจะลงน้ำนะ มีไหม หางแดงเหรอ ปากนี้มีหางแดง2ตัวเองครับ ตอนนี้นะครับนั่นเองก็เริ่มหมดแรงนะครับก็เดี๋ยวขออีกหนึ่งปากนะครับตรงนี้ตรงหมายแรกที่เราทอดแหไปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ายังจะมีฝูงปลาอยู่หรือเปล่านะครับ From หัวปากหินอีก โอ้โห สั่งได้ครับสั่งได้
อ้าวบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบาย
แล้วนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ โหโคตรไกลเลย ไปไกลมาก เห็นอย่างนี้เขาเป็นนักกีฬานะครับเป็นแชมป์วิ่งนะฮะวิ่งราวนะครับ
วิ่งสามวิ่งสาม
คลิปนี้ขาดเขาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดเขานี่จะไม่ได้ปลาเลยเขาต้องคอยถือแหนะครับ FC
ผมนั่นเองเหมือนตัวการ์ตูนอะ
เนนบอกน่าจะมีปลาครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าปากแรก คือเวลาทอดแหนะครับหมายแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ FC ถ้าหมายแรกโคมไปเนี่ยปลามันตื่นแล้วครับ แล้วก็หลังจากทอดมาก็ไม่มีปากไหนได้เท่าปากแรกอีกเลยนะฮะ มีหนึ่งตัวเห็นแล้วครับ หมอตะกรับก็มีเหรอใช้สวยป่ะ หลากหลายครับหลากหลาย นี่ครับหมอตะกับนะฮะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ
ลายมันประเด็นอะ
ก็ปากนี้มี5ตัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตระกูลหางแดงนั่นแหละครับ นี่มีหมอตะกับมา1ตัว
หมอตลับ
ตะกับ
ตูรู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าเพราะว่าช้างเหยียบเพราะตัวมันแบน
ทำไมอ่ะแบนเหมือนโดนช้างเหยียบ
ใช่
อ๋อ โอเคครับ FC อันนี้ก็เป็นผลงานปลารวมนะครับวันนี้เราทอดแหแค่ไม่กี่ปากนะครับ
เดี๋ยวได้ค่ากิน
4-5 ปากเองนะครับน่าจะกินอิ่มได้ทั้งครอบครัวเลยครับวันนี้เห็นน้องหมิวว่าจะเอาไปให้แม่ทอดกินที่บ้านครับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ทอดแหนะครับทอดแหในหมายที่
100 นะ
หมายนี้เราใช้หากินกันหลายคลิปเลยเนาะหมิวเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเคยมา 5-6 ครั้งแล้วเนาะครั้งแรกที่มานี่โดนอะไรนะกระสูบเลยไหม
กระสู้หน้าดินก็ตะกอน
คือตกได้หลายรูปแบบอาจจะตกหน้าดินตกสปิวก็เคยมาตีเหยื่อปลอมก็ได้แล้วนี่ทอดแหก็ยังได้นะโอ้ก็ต้องขอบคุณหมายนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับไผ่เขียวจินดามณีสุดยอดจริงนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยปากแรกเนี่ยเจ๋งที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเวลาปลาพวกนี้ปลาคลองปลาธรรมชาติมันฉลาดมากเวลาทอดแหไปโค้มเดียวมันพาฝูงหนีเลยนะซึ่งการที่จะทอดแหหรือตกปลาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเราเน้นเราก็จะได้เยอะในช่วงแรกนะครับ โอเคไว้มีโอกาสนะครับหรือ FC ชอบคอนเทนต์ทอดแหอะไรแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้อีกเรื่อยๆคอนเทนต์ไหน FC ชอบเราก็จะเน้นให้นะครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่น้าเนนอยู่นู่นครับ
เสียงไม่ทัน